จริงๆนะประเทศญี่ปุ่นเมืองแห่งแดนปลาดิบก็ถูกหยิบยกมาใช้เยอะเหมือนกันนะ ต่อจาก อี พี ที่ หก ที่น้องซิมได้มีการหยิบยกประเทศรัสเซียมานำเสนอใน อี พี นี้ทำให้น้องซิมได้คิดว่าเราจะหยิบยกประเทศนี้มาจริงๆเหรอ จริงๆใช่ไหม ประเทศแห่งแดนอาทิตย์อุทัยประเทศที่เรียกได้ว่ามีอิทธิพลอย่างมากทางด้านสื่อบันเทิงอย่างประเทศญี่ปุ่น จากการที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศต้นๆเลยที่เรียกได้ว่ามีการตีตลาดทางด้านสื่อบันเทิงแนวนี้มาตั้งแต่แรกๆ จากอิทธิพลของอุตสาหกรรมเกมค่ายใหญ่ๆอย่าง Sony Nintendo และ Sega ผนวกเข้ากับในเรื่องของประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และตำนานที่เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของประเทศ หรืออย่างที่ซอฟต์พาวเวอร์มากๆของประเทศนี้อย่างเกม และอนิเมะดังๆ จะเป็นจำพวกนารูโตะวันพีซจึงเรียกได้ว่าไม่ใช่เรื่องแปลกที่คนจะจดจำและชื่นชอบ โดยที่สื่อบันเทิงมักจะชอบหยิบประเทศญี่ปุ่นมาใช้ในการออกแบบ อย่างเช่นเกม Persona ไฟว์ Royal ที่ได้มีการนำเสนอในเรื่องของวัฒนธรรมญี่ปุ่นสมัยใหม่ โดยที่ตัวเกมจะตั้งอยู่ที่กรุงโตเกียว ตัวละครภายในเกมจะเป็นนักเรียนมัธยมปลาย สะท้อนระบบการศึกษาและชีวิตประจำวันของเยาวชนญี่ปุ่น ระบบสังคมที่เข้มงวดการกดขี่ทางอำนาจปัญหาทางศีลธรรมที่เกิดขึ้นในสังคมญี่ปุ่น
ไปสะกิดเนี่ยหนมน้าหนมน้าหนมน้าจำได้ไหม
หรือแม้แต่แนวคิดปรัชญาและจิตวิทยาของญี่ปุ่น จากการที่นำเสนอแนวคิดหน้ากาก Persona ที่สะท้อนถึงบุคลิกที่แตกต่างกันในสังคม ซึ่งคล้ายๆกับแนวคิดฮอนนะและทาเตมาเอะ โดยรวมแล้ว Persona ไฟว์ เป็นเกมที่ถ่ายทอดวัฒนธรรมและมุมมอง และแง่มุมต่างๆของสังคมญี่ปุ่น ทั้งในแง่ของเนื้อหา บรรยากาศ และการสะท้อนปัญหาเรื่องราวภายในสังคม แต่อย่างไรก็ตาม รายการนี้สนับสนุนโดยโครงการ RAMUTT Channel ก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่า